มีลูกค้าหลายคนถามว่าใช้แพ็กเกจเน็ตค่ายไหนเหรอ ผมล่ะครับ ผมใช้ของ One Two Call ครับ ใช้มา น่าจะ 5 ปีแล้วนะครับ แพ็กเกจที่ใช้เป็น 200 เมก ทับ 200 เมกนะครับ ก็คือความเร็วในการดาวน์โหลด 200 แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ 200 นะครับ ซึ่ง ไม่เหมือนปัจจุบันที่อยู่ที่ 1,000 นะครับ แต่ 200 สำหรับผมก็คือเพียงพอแล้วนะครับ เพราะเราไม่ได้ ทำอะไรหนักนะครับ ก็คือดูหนังฟังเพลงนะครับ ดู Netflix นะครับ ก็ปกตินะครับ ไม่ได้ติดปัญหาอะไร ดูไฟล์ 4K ก็ยังได้นะครับ ที่บ้านพ่วงกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 8 เครื่องด้วยกันนะครับ ก็มีกล้องวงจรปิด 3 ตัวนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ 1 2 3 รวม iPad ก็เป็น 5 เครื่องนะครับ แล้วก็มีทีสมาร์ททีวี1เครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบสัญญาณกันนะครับว่า 200/200 นะครับ ในราคา 299 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าคูณภาษีมูลค่าเพิ่ม บวกภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ 7% ก็อยู่ที่ประมาณ 320 บาทนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองมาวัดดูนะครับ เดี๋ยวมา ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ กดเลยนะครับ ไม่ถึงนะครับ 200 แต่แปลกนะตอนกลางวันเช็คได้ 200 กว่านะครับ ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนโทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ เป็นหัวเว่ย P20 นะครับ ไม่ใช่ P20 Pro P20 ธรรมดานะครับ แล้วตอนนี้ความจำก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ มันความจุอยู่ที่128 นะครับจิกนะครับ ตอนนี้ใช้ไป100กว่าจิกแล้วนะครับ โอเค ตรวจสอบครั้งแรกนะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลด อยู่ที่ 160 นะครับ เดี๋ยวมาดูความเร็วในการอัปโหลด ความเร็วในการอัปโหลดอยู่ที่700 เอ้ย73 นะครับ ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ ตอนทดสอบตอนกลางวันจะอยู่ที่ 200 กว่านะครับ ทั้งความเร็วในการดาวน์โหลดและอัปโหลดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร อาจเป็นเพราะว่าห้องที่ผมอยู่เนี่ย กับตัวเราเตอร์เนี่ยเราเตอร์อยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้อยู่ในห้องอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง ไม่ได้อยู่ใกล้กับตัวเราเตอร์นะครับ โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าห้องที่เราอยู่นะครับ มันเป็นห้องทึบนะครับ แต่ตอนที่เช็คเมื่อเช้าก็คืออยู่ในที่โล่งนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ อันนี้อยู่ในห้องนะครับ ตัวเราเตอร์อยู่อีกห้องหนึ่ง สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็น 5G นะครับ เดี๋ยวเราลองออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ทดสอบดูแล้วกันนะครับ อันนี้ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ ปัญหาก็คือ กำแพงกั้นนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ห่างจากตัวเราเตอร์อยู่ที่2ห้องนะครับ โอเค พอมาอยู่ข้างนอกแล้ว speed ในการ ดาวน์โหลดก็มาที่200กว่านะครับ ฉะนั้นจะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับจากเราเตอร์ได้ เร็วและดีนะครับ ก็ควรจะอยู่ที่โล่งนะครับ ถ้าอยู่ใกล้กับตัวเราเตอร์ก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้อยู่ห่างจากเราเตอร์อยู่ที่ 5 เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อ confirm นะครับ อีกทีหนึงนะครับ จากอยู่ในห้องนี้ความเร็วตกไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าโปรที่เขาให้นะครับ เมื่อเราจ่าย ยอดรายเดือนนะครับ ตรงเวลาเขาจะให้โปรนะครับ ทดลองที่ 500 นะครับ ทับ 500 นะครับ 1 วันก็คือ 24 ชั่วโมงหลังการกดใช้นะครับ เดี๋ยวเราลองมากดใช้กันนะครับ ว่าผลเป็นยังไงนะครับ โอเค กดกันเลย อยู่ไหนวะ ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสของเรานะครับ รอ OTP ตรวจสอบสิทธิ์ นะครับ ใช้ตอนนี้เลยนะครับ รับสิทธิ์ รอ SMS ยืนยันนะครับ ภายใน 15 นาทีเพื่อเริ่มใช้งานนะครับ โอเค ตอนนี้ SMS มาแล้วนะครับ เริ่มใช้ตั้งแต่ 21:48 นาทีนะครับ ลองทดสอบดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมใช้สัญญาณในส่วนของ 5G นะครับ โอเค ตัวเครื่องอยู่ห่างจากเราเตอร์ที่ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ โอเค กดดู เพิ่มขึ้นหรือเปล่า Let's go ถามว่ามันไปได้ในระดับไหนนะครับ ก็คงเป็นระดับนี้นะครับ ก็อาจจะมีเหตุผลหลายอย่างนะครับ เนื่องจาก loss ที่เป็นพวกไวเลสด้วยนะครับ ตัวอุปกรณ์ในการปล่อยสัญญาณด้วยนะครับ แต่ถามว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมไหมนะครับ ก็ดูจากผลก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จากการทดสอบหลายๆ ครั้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณ 300 นะครับ จากที่เคยทดสอบมานะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวไร้สายด้วยนะครับ อาจจะเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์เราด้วยนะครับ แต่ถ้าใช้เป็นผ่านสายแลนก็น่าจะทำ speed ได้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับมาละ เท่าที่เคยวัดได้นะครับ ก็เต็มที่แม็กซ์สุดนะครับ ก็จะได้ที่ 300 นะครับ เดี๋ยวจะลองขยับเข้าใกล้เราเตอร์ดูนะครับ อันนี้ห่างจากเราเตอร์ 1 เมตรนะครับ โอเค ก็พอจะอนุมานได้นะครับว่ามันปล่อยมานะครับ แต่ ของเราอาจจะรับไม่ได้ ตามที่ปล่อยมาสักทีเดียวนะครับ โอเค ใครได้ผลยังไงก็ลองทดสอบมา ดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ